สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยค่ะ เช้านี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู การต้อนวัวนะคะ ไปกินหญ้านะคะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งนี้ที่คอกก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงนิดนึงนะคะ เพื่อให้เข้ากับสภาพบริบทในแต่ละฤดูนะคะ ฤดูหน้าแล้งฤดูแล้งตรงนี้ก็ เราก็จะปล่อย วัวออกมาหากินในช่วงเช้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณ ด้านข้างบ้านนะคะ ด้านข้างบ้าน ตรงนั้นจะเป็นแปลง พันธุ์หญ้านายนะคะ พันธุ์หญ้านายที่เรา เพิ่งปลูกนะคะ แล้วก็เอาไว้ขยายพันธุ์ไปยังแปลงอื่นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ปลูกหญ้านะคะ แต่ในส่วนของพื้นที่บริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะไล่ต้อนเขามา เนี่ยค่ะ ก็จะมีริมคลองริมข้างถนนที่มีหญ้าขึ้น เขาก็จะหากินตาม บริบทของเขาเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาอีกฝั่งตรงนี้นะคะ ก็ทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้เขาได้ มา พักตอนเที่ยงนะคะ มาพักตอนเที่ยงไว้นอนไว้กินฟางนะคะ เนี่ยค่ะ ออกจากคอกมาแล้วนะคะ ก็จะให้กินฟางก่อนนะคะ กินฟางที่เหลือกองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ กินฟางเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเขาก็เนี่ยค่ะ เข้าตามป่าด้านนู้นนะคะ ไปหาเล็มหญ้า แล้วก็เราจะมี กระบะน้ำไว้ให้ตรงนี้นะคะ ตัวไหนหิวก็มากิน นะคะ เนี่ยตาก็จะเนี่ยค่ะ เอาฟางโยนไว้ให้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็มากินเองนะคะ ฟางที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นกองกองอยู่บริเวณด้านนู้นนะคะ ไม่เหลือนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็เดินไปเดินมา กินหญ้าบ้างกินฟางบ้างนะคะ เนี่ยค่ะก็จะ เป็น สภาพแล้วก็บริบทที่เรา เลี้ยงในทุกๆวันนะคะ อาจจะไม่ได้มีหญ้าให้เพียงพอ แล้วก็วัวอาจจะไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนหน้าฝนนะคะ ก็จะมีบ้างเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าหน้าแล้งก็ประสบปัญหากันทุกคอกที่เป็น คอกที่เป็นวัวไล่ทุ่งนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซุดมากนะคะ ไม่ได้ซุดไม่ได้ผอมมากจน เห็นแต่กระดูกนะคะ เห็นแต่โครงนะคะ เห็นแต่ซี่โครง ตัวนี้ก็เนี่ยค่ะ เขาก็มา กินฟางนะคะ กินฟางก่อน เห็นเหยียบเหยียบแบบนี้ก็กินหมดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ เหยียบกันแบบนี้ก่อนนะคะ เหยียบก่อน เพราะว่าวัวหลายตัวนะคะ เราไม่ได้ทำรางฟางด้วย แต่ก่อนเคยทำรางฟางนะคะ ทีนี้ก็แบบ วัวตัวเล็กมันดื้อนะคะมันขึ้นไปนอนนะคะ ไปนอนบนรางฟาง ก็เลย ปรับเปลี่ยนนะคะ ในการกองแบบนี้ ตอนแรกก็กลัวว่าฟางจะเสียทิ้งนะคะ แต่ว่า พอเขากินไปได้ สักพักหนึ่งแล้วก็ทิ้งตากไว้ให้แห้งแบบนี้เหมือนเดิม ก็กลับมากินเหมือนเดิมนะคะ ก็กินเหมือนเดิมไม่ได้ทิ้งนะคะ ไม่ได้ทิ้ง บางท่านอาจจะ เห็นว่าเรากองไว้อย่างเงี้ยอาจจะเสียทิ้งเขาเหยียบเขาขี้เยี่ยวใส่นะคะ ก็จะมีบ้างตรงที่ขี้เยี่ยวที่แบบอันนี้ก็อันนั้นไม่กินนะคะ แต่ว่า ถ้าตรงไหนที่แบบ มี กองกองอยู่แล้ว ผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมากินของเขาเองนะคะเนี่ยค่ะ แต่ละตัวก็แล้วแต่นะคะ ตาม ความชอบของเขาเลยเขาจะลงกินตรงไหนเนี่ยค่ะ ตรงนั้นก็ไป ลงตรง หนองอีกหนองหนึ่งนะคะ แต่หนองตรงนี้น้ำมันแห้งแล้วนะคะ ก็จะมีหญ้ามีผักบุ้งนะคะ มีหญ้ามีผักบุ้งให้กินนะคะ ก็ พอประทังไปนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น กินฟางเป็นหลักนะคะ กินฟางเป็นหลักแล้วก็หญ้าก็เสริมตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำยังไม่ได้มีแปลงหญ้าที่ปลูกนะคะ แต่ก็จะมีแปลงหญ้าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหญ้าธรรมชาติที่เราล้อมไว้นะคะ แล้วก็รดน้ำไว้ก็จะเขียวอยู่บ้างนะคะ เขียวอยู่บ้างเนี่ยค่ะ ที่กองให้แบบนี้เดี๋ยวกลับมาตอนบ่ายๆก็ เกลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ มาก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ แต่ละตัวก็จะลงหากินแบบนี้นะคะ ก็พอได้เล็มได้ ประทังบ้างนะคะ พอให้มีได้กินบ้างเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็ ตามความชอบของแต่ละตัวเลยนะคะ ตัวไหนกินฟางก่อนก็กินตัวไหน ไม่กินฟางก็หากินหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ ก็ป่าบริเวณด้านนู้นมันก็ทะลุกันไปได้หมดนะคะ ฟากข้ามป่าตรงนี้ไปก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เราก็จะใช้ เรียกว่าเชือกนำไฟฟ้านะคะ กั้นไว้แต่ว่าไม่ได้เสียบไฟนะคะ แต่ว่าเขาวัวเขารู้นะคะว่าเป็นเชือกไฟฟ้าเขาก็ไม่ไปใกล้เราก็ปล่อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาไปกิน เริ่มอยู่ท้องแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาพื้นที่ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวก็มานอนบริเวณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ การ์ตูนว่าไง ไปลูกไป ไปกินหญ้าไป นี่นะคะ ก็นำบรรยากาศของการดูแลวัวนะคะ ดูแลเลี้ยงดูนะคะ ว่าเราเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงยังไงในช่วงสภาพฤดูกาลมันเปลี่ยนนะคะ บริบทสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนปรับประยุกต์นะคะ เพื่อให้เหมาะต่อสภาพแวดล้อมนะคะ ในการเลี้ยงวัวของเรานะคะ ก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ